สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ เราจะมาเรียนกันเรื่องพืชไม่มีดอกก่อนอื่นนะคะคุณครูขอทบทวนบทเรียน ในครั้งที่แล้วนะคะว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรไปแล้วเรียนจำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่อง การจำแนกพืช นักเรียนทราบไหมคะว่า เราสามารถจำแนกพืชได้อย่างไร เราสามารถจำแนกพืชได้โดยใช้ดอกเป็นนะคะอย่างที่ครูให้เปรียบเทียบระหว่าง เฟิร์นข้าหลวงหลังลายกับต้นดอกมะลิใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนี่ยไม่มีดอกส่วนต้นมะลิมีดอก เราจึงสามารถจำแนกพืชได้โดยใช้ดอกเป็นนะคะเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพืชไม่มีดอก พืชไม่มีดอกมีลักษณะเป็นอย่างไรนักเรียนทราบไหมคะ เดี๋ยวถ้าเราไม่ทราบเดี๋ยวเราไปรู้กันเลยนะคะว่าพืชไม่มีดอก มีลักษณะเป็นอย่างไร นะคะพืชไม่มีดอกนะคะก็คือ พืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบ โดยเฉพาะไม่มีดอกนะคะแล้วก็เป็นพืชชั้นต่ำ ซึ่งมีส่วนประกอบไม่ครบโดยส่วนที่ขาดหายไปก็คือส่วนของดอกนั่นเองนะคะ พืชไร้ดอกบางชนิด มีสีเขียว ได้แก่เฟิร์นมอสตะไคร่น้ำสาหร่าย บางชนิดไม่มีสีเขียวได้แก่เห็ดรายีสต์แบคทีเรีย แล้วก็พืชไม่มีดอกหรือพืชไร้ดอกแต่ละชนิดเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีประโยชน์และก็โทษแตกต่างกันด้วยนะคะ เรามาดูนะคะว่าพืชไม่มีดอก หรือเราเรียกว่าพืชไร้ดอกเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งคือ พืชไม่มีดอก ที่มีคลอโรฟิลล์ สอง พืชไม่มีดอก ที่ไม่มีคลอโรฟิลล์เรามาดูกันนะคะว่าพืชสองกลุ่มนี้แตกต่างกันตรงไหน มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะ อ่ะหนึ่ง พืชไม่มีดอกที่มีคลอโรฟิลล์ ก็คือมีสารสีเขียว นะคะแสดงว่าพืชเหล่านี้สามารถสร้างอาหารได้เองจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะผลของการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยจะทำให้เราได้ก๊าซออกซิเจน ได้น้ำตาล ซึ่งจะไปสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของพืชนะคะ พืชที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ ซึ่งเป็นพืชไม่มีดอก เช่นเฟิร์นมอสตะไคร่น้ำสาหร่าย อันนี้นะคะเป็นเฟิร์นสบายนาง อันที่สองเป็นมอสนะคะ สามก็คือสาหร่าย อันนี้ยกตัวอย่างภาพก็คือสาหร่ายพวงองุ่น อันนี้สาหร่ายชนิดนี้สามารถรับประทานได้ ซึ่งสามารถทำเอาไปนำไปทำเป็นสลัดได้นะคะ ต่อไปพืชกลุ่มที่สองก็คือ พืชไม่มีดอก ที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ฉะนั้นพืชชนิดนี้ ไม่มีสีเขียว ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารได้เอง ต้องอาศัยอาหารจากสิ่งมีชีวิตอื่น นะสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะคะก็คือพืชไม่มีดอกนี้ไม่มีคลอโรฟิลล์ก็ได้แก่เห็ดรายีสต์แบคทีเรียนะคะ เห็ดที่ยกตัวอย่างมาก็ได้แก่เห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดนี้นักเรียนจะเห็นอยู่ทั่วไปตามท้องตลาด บางคนอาจจะไปพบเห็น ตามฟาร์มเพาะเลี้ยงนะคะ ต่อไปผงยีสต์ผงยีสต์นี่เป็นตัวสำคัญในการทำขนมปัง นะคะ ช่วยทำให้ขนมปังฟูและมีเนื้อนุ่มด้วยนะคะ อันที่สามก็คือแบคทีเรีย แบคทีเรียมีประโยชน์นะคะและมีโทษ ถ้าในร่างกายของเราเนี่ย ไม่สะอาดก็จะมีแบคทีเรียอยู่ แล้วแบคทีเรียเหล่านี้ก็จะนำพาโรคต่างๆมาหาเรา ส่วนอันที่สี่ก็คือเชื้อราในขนมปังนะคะ ต่อไปเรามาดูการสืบพันธุ์ของพืชไม่มีดอก หรือพืชไร้ดอกนะคะ เราทราบมาแล้วว่าพืชไร้ดอก ก็ไม่มีดอก ฉะนั้นเมื่อไม่มีดอกก็จะไม่มีเมล็ด จะไม่มีเมล็ดช่วยในการขยายพันธุ์ ฉะนั้นการขยายพันธุ์ของพืชไร้ดอก นะคะ หรือพืชไม่มีดอกก็คือใช้หนึ่งการแบ่งเซลล์ เพื่อเพิ่มจำนวน สองการแตกหน่อ นะคะ สามการสร้างสปอร์ สี่การงอกใหม่นะคะ วันนี้ บทเรียนที่เราได้เรียนกันไปก็คือเรื่องของ พืชไม่มีดอกหรือพืชไร้ดอกนะคะ ซึ่งเราสามารถพบเห็นทั่วไปนะคะ ถ้าเราอยาก ไปเที่ยวแถวตลาดจตุจักรสวนดอกไม้ เราก็สามารถที่จะพบเห็น พืชไร้ดอกหรือพืชไม่มีดอก หลายชนิดนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะ ไปซื้อมาปลูกได้นะคะ ตกแต่งบ้านเรือนของนักเรียนได้ และอีกอย่างการที่เราไปเที่ยวตามสวนจตุจักรสวน ที่เป็นแหล่งขายต้นไม้เพาะพันธุ์ต้นไม้เนี่ยจะทำให้เราได้รับความรู้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกสดชื่นที่ได้ไป วันนี้คุณครูขอจบ การเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ